าว 33,000 บาท 4 ประตูเตี้ยตัวเริ่มต้นดาว 33,000 บาทเท่านั้น โดยนำรุ่น Isuzu D-Max Cab 4 1.9 SDA เกียร์กระปุกโฉมปี 2023 ราคา 716,000 บาทมาแต่ง จากเงินดาวน์เริ่มต้น 78,000 บาท เรามีส่วนลด 45,000 บาท เหลือเงินดาวน์ 33,000 บาทเท่านั้น ได้เครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบขนาด 1,900 ซีซี Gen 2 มี 150 แรงม้า แรงบิด
350
750 นิวตันเมตร โฉมใหม่มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน หน้าจอ 7 นิ้วและกล้องมองหนังจากโรงงาน พร้อมประกันภัยชั้น 1 และฟิล์มไฮคูลเซรามิก เปลี่ยนจากล้อกระทะเป็นล้อแม็ก TE37 ก้านดำยอดแดง ใส่ยางหนาโหลดหน้า 2 นิ้วและหลัง 4 นิ้วไปเลยกับแหนบให้ด้วย ทั้งหมดนี้ใช้เงินดาวน์เพียง 33,000 บาทเท่านั้น และผ่อนคงที่ 7 ปี 84 งวดเพียงเดือนละ 1774 บาท เป็นเจ้าของได้ไม่ยากลองทักมาสอบถามดูนะครับ Isuzu D-Max Cab 4 1.9 SDA เกียร์กระปุก ดาวน์เพียง 33,000 บาท
ฝากช่องของน้องแซนวิชด้วยนะครับ ชื่อว่าช่อง
Sand Isuzu คร
แซนัสูนะครับ
บ